สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านชิวเหลานะครับ เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับ
เออ ตกลงเขาปิดให้หรือเปล่า
ร้านชิวเหลาตั้งอยู่ที่
ไม่ไม่บอกบอกแล้วเขาไม่รู้เรื่อง
ตลาดเซฟวันนะครับโคราช
บอกใหม่แม่คุยใหม่พ่อคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
วันนี้พาครอบครัวมากินบุฟเฟ่ต์นะครับ ร้านชิวเหลานะครับ ก็พาลูกสาวคนโตคนเล็กนะครับ วันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ เนื่องจากว่าวิดีโอต้นฉบับนั้นในร้านเขาเปิดเปิดเพลงนะฮะ พอเวลาเราอัพขึ้น YouTube ก็ติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็เลย ก็เลยต้องมาอัดเสียงเพิ่มทีหลังนะครับ ก็เป็นความยากลำบากของยูทูบเบอร์นะครับ ที่เวลาไปถ่ายทำข้างนอกก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ก็เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ วันนี้ก็หลังเลิกเรียนนะครับ พาลูกสาวสองคนนะครับ พาพี่มีนกับมิวกี้นะครับ พี่มีนตอนนี้อยู่มสี่แล้วนะครับมิวกี้อยู่มหนึ่งนะครับ
มัน มันจืดซีฟู้ดจะเอาแบบ
เอาพี่มีนมสามนะครับ ก็
นิกกี้หมูหมักลูกหมูหมักเอาลงเลย
เมนูของวันนี้ก็จะมีของคุณพ่อก็จะ
กี้ขยับหมูหมักไปทางโน้นลูก
ที่มาที่ชอบกินก็คือเป็นไก่
เออฝั่งนั้นหมูมีเนื้อตรงนี้แหละ
ตีนไก่นะครับ ตีนไก่เขา
โอเคเดี๋ยว
เขาตุ๋นก็ตุ๋นให้เปื่อยนะครับ แล้วก็ราดน้ำจิ้มมาเลยนะครับ ก็จะเป็นหม้อไฟนะครับ ก็จะเป็นหม้อไฟก็สามารถเลือกน้ำจิ้มได้นะครับ รู้สึกว่าที่เป็นเด็ดๆของเขาก็คือหมูสไลด์นะครับ หมูสไลด์ที่เป็นหมูติดมันนะครับ แล้วก็จะมีอาหารทะเลพวกกุ้งนะครับ ปลาหมึก หมูหมักนะครับ ส่วนน้ำก็เติมไม่อั้นนะครับ ก็มีน้ำอัดลม น้ำพันน้ำพวกนี้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณประมาณห้า ห้าหกโมงเย็นนะครับเวลาประมาณนี้
กุ้งที่เขาลวกแล้วก็มีนะกี้
ก็มีพวกผักพวก พวกผักพวกเห็ดนะครับ ก็เป็นบุฟเฟ่ต์นะก็สามารถไปเดินหยิบได้เลยตามอัธยาศัยนะครับ น้ำก็เติมได้ไม่อั้นนะครับ ก็มาก็กินกันให้อิ่มไปเลยนะฮะ ก็สี่คนก็อยู่ที่ประมาณ น่าจะอยู่ที่ประมาณ พันสาม พันสี่ ประมาณนั้น กินให้อิ่มเต็มที่เลย ก็น้ำซุปก็มีสองแบบนะครับ มีน้ำใสกับน้ำข้นนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะครับ ประเภทเนื้อก็จะมีเนื้อ เนื้อหมัก เนื้อหมักนุ่มๆ สำหรับคอเนื้อนะครับ ส่วนลูกสาวนะครับ ก็จะชอบหมูสไลด์ หมูสไลด์ น่าจะเป็นจุดไคลแม็กซ์จุดเด่นของเขาเลย หมูสไลด์ เพราะลูกค้ารอเอาเยอะนะครับ เขาสไลด์บางๆ เขามีเครื่องสไลด์นะครับ แล้วก็อาหารทะเลก็พื้นฐานครับ กุ้งหมึกนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ อาหารก็สดดีนะครับ น้ำจิ้มก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับ น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มแจ่วนะครับ ก็สามารถเลือกได้ นะครับ ก็วันพักผ่อนตอนเย็นๆนะครับ สบายๆ พาครอบครัวมาพักผ่อนนะครับ แซ่บ <laughs> นะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ ที่ต้องอัดเสียงเพิ่มเติมทีหลังนะครับ
ฮะ
เพราะว่าติดลิขสิทธิ์นะทางร้านเปิดเพลง เพลงเสียงดังนะครับ เวลาอัพขึ้นแล้วก็มีปัญหานะครับ ก็มีหลายคลิปที่ผมต้องทำแบบนี้นะครับ ก็คือต้อง ต้องอัดเสียงเพิ่มทีหลังนะครับ
ลืมเหรอ
น้ำจิ้มเข้มข้นนะฮะ อันนี้เป็นเนื้อหมัก เนื้อเขาหมักนุ่มนะฮะ แต่น่าเสียดายที่เขาทำชิ้นเล็กเกินไปนะครับ ถ้าทำเป็นชิ้นใหญ่ๆเหมือน เหมือนหมูสไลด์ที่เขาทำนะ เป็นชิ้นใหญ่ๆก็จะดีมาก แต่ว่าคนทานเนื้อก็น้อยนะครับ
กินจนหมดแล้ว
อันนี้เป็นเนื้อก็นุ่มนะฮะ
ตักมาใหม่
น้ำจิ้มที่ใช้ก็เป็นน้ำจิ้มแจ่ว ชอบน้ำจิ้มแจ่ว
ตักมาใหม่ก็ได้
นะครับ ก็อร่อยนะครับ เอ่อ ก็จะมี เอ่อ ที่ ที่ ที่มาผมก็ ตักมาเยอะก็คือไอ้ ขาไก่หรือตีนไก่ไอ้ เขา เขาทำเป็นแบบ เอ่อ เป็นแบบยังไงอะ เป็นแบบต้มน้ำ ต้มตุ๋น เครื่องยาจีนเนี่ยฮะ ต้มเปื่อยโอเคเปื่อยจริง แต่เครื่องยาจีนผมว่ามันแรงเกินไปนะครับ เอาเรามาดูอาหารเดินดู ลายอาหารเขานิดนึงนะครับ ก็จะมีส้มตำด้วยนะครับ มียำ นะครับมีส้มตำ
ยำ
มียำ มีลูกชิ้นนะครับ มีพวกอาหารที่เป็นพวกทอดนะครับ มีหมี่หยก นะครับ มีข้าวผัดนะครับ มีข้าวผัด มีข้าว มี เอ่อ ซูชินะครับ นี่คือจุดไฮไลท์ที่ลูกค้ามายืนรอคิวกันเยอะก็คือหมูสไลด์ ก็ ความสุขในครอบครัว ก็มีปลา ปลา มีอาหารทะเล ก็เจอเนี่ยนะฮะ เมนูหลักๆของเขาจุดไฮไลท์จุดขายของเขาผมคิดว่าน่าจะเป็นหมูสไลด์อะ หมูสไลด์เพราะลูกค้าส่วนมากก็จะ มารอหมูสไลด์เขามีเครื่องสไลด์ที่บาง บางแล้วก็เป็นหมูติดมันที่ โอเค
กี้มันมีอันนี้นะลูก
ก็จะมีกุ้ง
เขาลงแบบ
กุ้งลูกสาวชอบกินกุ้งแต่เสียทีต้อง
หมูเด้งอ่ะ
ต้องแกะ กุ้งก็ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็ เขาจะมีกุ้งอีกแบบหนึ่งก็คือกุ้งที่เขาลวกมาแล้วก็มีนะฮะ ลวกมาแล้วก็มี นี่กี้ก็กินแบบ ไม่แกะเลยนะ ลูกพี่ชอบกุ้งอยู่แล้ว น้ำก็เดือดปุดๆน้ำซุปเติมไม่อั้นนะฮะน้ำซุปเติมไม่อั้น น้ำซุปก็มีให้เลือกนะจะเอาอะไรผักก็มีให้เลือกแบบเต็มที่นะกินกันเต็มที่ไปเลยนะฮะ ผมก็ต้องกินขาไก่นะ น้ำเดือดปุดๆๆๆ ความสุขของ ครอบครัวนะครับ น้ำเดือดมากเลยน้ำอันนี้เป็นน้ำข้นนะครับ มีน้ำข้นน้ำใสลูกก็จะชอบกินน้ำใสนะครับ
คลิปนี้พ่อต้องไปอัดเสียงใส่เอา เอา เห็นเปิดเพลงไหมนะ
ก็ กินไปเรื่อยๆนะตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆแล้วนะ ทยอยมา ก็ประมาณน่าจะหกโมงทุ่มหนึ่งนี่ เริ่มเยอะ ลูกค้าก็เริ่มเยอะเริ่มเข้ามาเต็ม ก็จะมีหมู มีหมูหมูก็มีหลายแบบนะหมูหมัก หมูหมักหมูสไลด์แล้วก็มี มีหลายแบบนะครับ แต่จุดเด่นเขาก็อย่างว่านะฮะหมูสไลด์เพราะเขาทำบางนะฮะมีเครื่องบาง ส่วนปลาหมึกก็ ก็โอเคนะฮะก็พื้นฐาน เล็กไปนิดนึง ประเภทของหวานก็มีนะครับของหวานพวกของหวานพวกผลไม้นะครับก็มี นะครับก็กินได้ไม่อั้นเหมือนกัน ก็ กินสบายๆชิลๆนะฮะ จริงๆเขาให้อยู่ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงกว่าแล้วก็คงกินไม่ถึงนะฮะ
วางก็ต้องวางเป็นคู่
ก็อยู่ที่
อ๋อช้อนกลางถูกต้องแล้วลูกฝึกไว้มันเป็นเสน่ห์
ประมาณพัน กว่าบาท พันกว่าบาทสี่คนกิน เอ็ม เค ก็จะจะแพงกว่านี้อยู่นิดนึงนะฮะ แต่อันนี้ก็กินได้อิ่มเต็มที่ เอ็ม เค ก็อิ่มนะในราคาประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ อาหารก็ใช้ได้ กุ้งก็ขนาดไซส์เท่าที่เห็นนี่แหละฮะ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่กด Subscribe กดติดตามครับขอบคุณมากๆครับ